ข้อที่ 7 กัน โจทย์บอกว่ามีเชือกอยู่ 2 ชนิด มีเชือกอยู่ 2 ชนิดได้แก่ เชือกป่านแล้วก็เชือกฟาง ม้วนเชือกป่านเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 22 เมตร แล้วก็ส่วนม้วนเชือกฟางเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 7.48 วา อันนั้นคนละหน่วยนะ อันบนเมตร อันล่างวา หลังจากนั้นเนี่ยหากนำม้วนเชือกป่านเนี่ยมาแบ่งออกมาเป็น 8 ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ถ้าเท่าๆกันนั่นก็คือการหารนั่นเอง แล้วก็ในทำนองเดียวกันก็นำม้วนเชือกฟางเนี่ยมาแบ่งออกมาเป็น 17 ส่วน ส่วนละเท่าๆกันอีก โจทย์คำถามนะ ถามว่าเชือกป่าน 1 ส่วนจะมีความยาวมากกว่าเชือกฟาง 1 ส่วนอยู่ กี่เมตร โดยที่ให้ข้อมูลมาว่า 1 วามีค่าเท่ากับ 2 เมตรนั่นเอง โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ปัญหา เราสามารถตั้งเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้ใช่ปะ เรามาดูคำถามก่อน โจทย์เนี่ย ถามว่า ความยาวเชือกฟางมากกว่าความยาวเชือก ป่าน ก็คือเป็นความยาว เชือกป่าน 1 ส่วน ใช่ป่ะแล้วก็มากกว่าก็คือลบด้วย ความยาว เชือกฟาง 1 ส่วนเนี่ย มีค่า เท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งข้อนี้เนี่ยเราสามารถตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์รอไว้ได้ก็คือ แปลว่าเราก็ต้องหาให้ได้ว่าเชือกป่านเนี่ย1ส่วนกับเชือกฟาง1ส่วนเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมโจทย์ให้ข้อมูลมาว่าเชือกป่านเนี่ยมันยาว22 เมตร แล้วก็แบ่งออกมาทั้งหมดเท่าไหร่8ส่วนก็คือหาร8ใช่ไหมนั่นแปลว่าถ้าเราอยากรู้ว่า1ส่วนคือเท่าไหร่ก็เป็น22 เมตรแล้วก็หารด้วย8ส่วนจริงปะ ในทำนองเดียวกันเนี่ยเชือกฟางเนี่ยความยาวมัน 7.48 วาใช่ไหมแต่เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรก่อนซึ่งเราจะรู้ว่า1วาเท่ากับ2เมตร1วาเท่ากับ2เมตรถามว่าถ้า2วาจะกี่เมตร ก็ต้อง4เมตรจริงปะถามว่ารู้ได้ยังไงก็คือ1วาได้2 2วาก็ได้2คูณ2ก็ได้4เพราะงั้นแปลว่าถ้า 7.48 ก็ต้องคูณ2เข้าไปก็จะได้ความยาวออกมาเป็นเมตรนั่นเองและหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาเชือกฟางเนี่ยแบ่งอีก17ส่วนก็คือหารด้วย17นั่นแปลว่าข้อนี้เราก็เลยสามารถตั้งสมการออกมาได้เป็น22เวลาหารเนี่ยใช้เป็นเศษส่วนเลยก็จะง่ายกว่าก็จะเป็น เชือกป่านใช่ไหม22เมตรแล้วก็แบ่งออกมา7ออกมา8ส่วนก็เลย หารด้วย8แล้วก็อันนี้ก็คือความยาวของ เชือกป่าน1ส่วนแล้วก็ลบด้วย ความยาวของเชือกฟาง1ส่วนซึ่งเชือกฟางเนี่ยมันยาว 7.48 วาแต่เราจะแปลงให้เป็นเมตรก็โดยการคูณ2เข้าไปก็จะกลายเป็นเมตรละ หลังจากนั้น ค่อยแบ่งอีก17ส่วน ก็จะหารด้วย17ก็จะได้แบบนี้ออกมานั่นเอง งั้นแปลว่าข้อนี้ เราแค่ หาค่าตรงนี้ให้ได้ ก็จะจบแล้วจริงปะ มาทำไงต่อดีที่เหลือก็ มีอยู่2ทางเลือกก็คือทำยังไงทางเลือกแรกก็คือมันเป็นเศษส่วนใช่ปะเราก็ทำส่วนมันเท่ากันแล้วหลังจากนั้นก็แค่เอามาลบกันก็น่าจะจบถูกไหม อ่ะมา อันนี้เราก็จะทำลงบรรทัดล่างเลยนะ มาก็จะเป็นเราต้องการ หาค่าของ22ส่วน8ลบด้วย ข้างหน้าไม่ต้องเข้าวงเล็บแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่ตัวเดียวเดียวอยู่แล้วลบด้วย 4.7.48 คูณ2แล้วก็หารด้วย17ใช่ปะเดี๋ยวจะทำออกด้านขวามือแทน ก็จะเป็นข้างหน้าลดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วกันลดทอนก่อนใช้2หารทั้งเศษแล้วก็ส่วนก็จะกลายเป็น11ส่วนด้วย4ข้างหลังเอา2คูณ 7.48 เข้าไปใช่ไหม กลายเป็นเท่าไหร่7 2 14ข้างหลังเนี่ยมันคูณกันแล้วมันไม่ถึง1ก็ไม่เป็นไรเราก็คูณแยกได้ 0.48 คูณ2 48คูณ2ได้96ก็จะเป็น 0.96 ก็จะเป็น 14.96 แล้วก็ หารด้วย17ทำลงด้านล่าง ตรงนี้เราก็จะ ภาวนาก่อนว่า17เนี่ยมันสามารถหารด้วยเอาไปหาร 14.96 ได้ไหม เดี๋ยวลองดูกัน คือไม่อยากจะทำให้เลขมันเยอะนะ ตรงนี้เราก็ใช้การเลื่อนจุดเอาใช่ไหมหรือไม่ก็คูณ100เข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วนกลายเป็น 1,496 หารด้วย 1,700 เดี๋ยวเราลองมาทดเลขดูนะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องบอกว่ามันหารออกมาแล้วเลขสวยไหม ข้างหลังเนี่ยไอ้00เนี่ยเก็บไว้ก่อนไม่ต้องมายุ่งมันมันก็คือ17คูณกับ100แล้วก็เอา17เนี่ยลองขึ้นไปหารข้างบนดู1496หารด้วย17ใช่ไหม ดูแค่นี้นะ17คูณ10ใช่ไหม17คูณ10จะได้170ถ้าลดลงไป1ก็เหลือ153ก็ไม่ได้ก็น่าจะได้ประมาณ8ครั้งถูกไหม หารตรงนี้ได้8ครั้ง17คูณ8ได้เท่าไหร่ได้136ใช่ป่ะเหลือเศษ13 149ลบ136ก็จะได้13ก็กลายเป็น136อีก1ทีเราก็จะรู้แล้วว่า17เอาไปหาร136อีก1ทีก็ต้องได้88นั่นเอง เพราะงั้นหารตรงนี้ออกมาข้างล่างได้1ครั้งส่วนตรงนี้หารออกมาได้88แล้วก็เหลือไอ้00ตรงนั้นไว้นะ มาลงมาข้างล่าง ก็จะเป็น11ส่วนด้วย4แล้วก็ลบด้วย88ส่วนด้วย100 อ่ะทำไงต่อ ก็ทำส่วนให้มันกลายเป็น100แล้วกันนะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยถ้าหารด้วย10ร้อย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ยแน่นอนว่าง่าย เพราะงั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนข้างหน้าตัวนี้ให้ส่วนกลายเป็น100นั่นเอง ถามว่าทำไง4คูณอะไรได้100ก็คูณ25อันนี้เลขที่น่าจะคุ้นนะ25คูณ11ได้เท่าไหร่ เวลาเอา11ไปคูณกับตัวเลขใช่ไหมมันก็จะไขว้แบบนี้ก็จะเป็น2525ก็กลายเป็น275ก็เป็น275ส่วน100ลบด้วย88ส่วนด้วย100 275ถ้าลบไป75ก่อน1ทีก็จะเหลือ200ใช่ไหมแล้วเราเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก13ก็กลายเป็น13ลบด้วยเอาไปลบ200ก็จะเหลือ187แล้วก็ส่วนด้วย100ถ้ามีส่วนเป็น100นั่นก็คือทศนิยม2ตำแหน่งใช่ปะ187ใส่ทศนิยม2ตำแหน่งลงไปก็ตอบ 1.87 คำตอบหน่วยข้อนี้เป็น เมตรนั่นเองเพราะงั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าดังนั้น เชือก ป่าน ใช่ไหม1ส่วน ยาวกว่า เชือกฟาง1ส่วน u 1.87 เมตรนั่นเอง นี่คือคำตอบ มาดู ตอบข้อที่1นั่นเอง 1.87 เมตร จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเนี่ย คือเราก็จะไม่ได้ตั้งประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์คือเหมือนกับพอเรามีประสบการณ์มากพอเราจะเริ่มรู้เองว่าเราต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมหรือบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปดูคนอื่นเนี่ยแบบสมมติเรายังไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราไปดูคนอื่นปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขารู้ได้ยังไงว่าเขาต้องหาตรงนี้ก่อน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 จริงปะจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์บางข้อเนี่ยเราอาจจะต้องหาภาพรวมก่อนว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้างแล้วเราค่อยไปแยกคิดทีละอัน เหมือนกับบางคนอย่างเงี้ยอยู่ๆเขาก็ไปหาตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปหาตรงนี้มาก่อนแล้วค่อยมาลบกันอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะตามไม่ทัน จริงๆแล้วการตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ให้ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะเพราะมันเป็นการทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างแต่โจทย์บางประเภทเนี่ยบางครั้งมันเป็นโจทย์เขาเรียกว่าอีกสไตล์หนึ่งก็คือเป็นโจทย์ที่แบบว่าต้องลองทำไปก่อนว่าแบบทำอย่างนี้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 แล้วมันได้ไหมถ้าไม่ได้ถึงค่อยเปลี่ยนเป็นอีกวิธีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโจทย์ที่แบบทำแบบวิธีตรงๆได้กับวิธีอีกอันนึงก็คือโจทย์ที่ชอบออกในพวกสสวทอะไรเงี้ยมันจะเป็นโจทย์ที่บางครั้งเนี่ยเราต้องแบบทดลองดูก่อนว่าอันนี้มันได้ไหมหรือไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้น พวกสสวทรอบ2เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ยาก โอเคเพราะงั้นข้อที่7ก็จะตอบข้อที่1นั่นเองก็คือ 1.87 เมตร โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อที่8กัน ข้อนี้สรุปเชือกป่านยาวกว่านะ โอเคจบเจอกันที่ข้อที่8